จ้าพี่น้อง จะมาส่วนพี่น้องมาถนอมอาหารไว้กินยามแลงเนาะอาหารบ้านเฮาพี่น้อง หน่อไม้ มันขึ้นสูงแล้วเฮากะ จะเอามาซอยแบบนี้นะเอามาเผาซอย เอาซอยไว้ เสื้อเกลือแล้วไว้กินยามแลงยัดเสื้อไหไว้เนาะพี่น้อง ยามมันไม่ได้เฮาก็ลงไหลงไปง่ายเอามา ไว้กินยามแลงมันไม่ได้ยามแลงตาโตตาง่อยมันก็แสบเนาะ อันนี้ยามมันลายแล้วเฮาก็เอ็ดไว้ มาเด้อพี่น้อง มาหาหน่อไม้ซอยไว้ กินบัดยามแลง อาหารบ้านเฮา ยามแลงมามันหายะเนาะ ยามมันได้เฮาก็หาเผาไว้ ซอยเสื้อไหไว้คือว่าเสื้อปุกเสื้อไหไว้ ดงมันขาวเฮาก็กิน เยอะแกงก็แกงเยอะต้มก็ต้ม หน่อไม้ก็ขึ้นสูงแล้วพี่น้องเอ้ย แดงสลูสลานได้นะ ขึ้นสูงขึ้นเหวแล้ว อันนี้เราจะเอามาซอยไว้กินบัดยามแลงยามเฮาไม่ได้ก็เอา จกไหลงไปเลย ว่ายเอามา อย่าต้มก็อย่าแกงก็แกงอย่าซุปก็ซุปอย่าเหมาะก็เหมาะพี่น้องเอ็ดได้เมิดหลายเมนูเนาะ หน่อไม้เนี่ยเอ็ดได้หลายเมนูได้พี่น้อง ยามแลงมา แกงเสื้อผักคะกะแซ่บ มาเด้อ มาถนอมอันอาหารไว้ยามแลงน้ำเดียวนะพี่น้องกันกะซ้ำนี้แหละเด้อขอบคุณหวัดดีค่ะ